สวัสดีค่ะ วันนี้มาเสนอเรื่อง ประโยชน์การจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ 1. สร้างความคุ้นเคยและความสนิทสนม ช่วยให้สมาชิกที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน กล้าแสดงออก เปิดใจ และสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น 2. การสร้างเสริมทักษะการทำงานร่วมกัน กิจกรรมหลายรูปแบบมุ่งเน้นการแก้ปัญหาร่วมกัน ทำให้สมาชิกฝึกการวางแผน แบ่งบทบาท และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 3. พัฒนาความเชื่อมั่นและทักษะทางสังคม ทำให้ผู้เข้าร่วมมีความมั่นใจในการแสดงออกมากขึ้น ลดความเกร็งหรือลังเลเมื่อต้องทำงานเป็นทีม 4. ส่งเสริมความสามัคคีและการยอมรับความแตกต่าง เปิดโอกาสให้ทุกคนเห็นคุณค่าและศักยภาพของเพื่อนร่วมกลุ่ม แม้จะมีความคิดหรือบุคลิกที่ต่างกัน 5. สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ช่วยลดความตึงเครียดในการเรียน การทำงาน หรือการเริ่มต้นทำกิจกรรมใหม่ๆ 6. เพื่อเป็นพื้นฐานการทำงานหรือการเรียนรู้ต่อไป เมื่อกลุ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้ว งานหรือกิจกรรมอื่นๆ ก็จะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ สรุปได้ดังนี้ การจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์มีประโยชน์ในการทำให้สมาชิกคุ้นเคย กล้าแสดงออกและเรียนรู้ การทำงานร่วมกัน สร้างความสามัคคีและบรรยากาศที่ดีในกลุ่ม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญต่อการสำเร็จของการเรียน การทำงาน และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ